างไปยังจุดที่ท่านอยู่ตามภูมิลำเนานะครับที่อยู่อาศัยหรือจุดที่ท่านสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลและทุกท้องที่นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ทางทุกกองบัญชาการทุกภาคนะครับได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยนะครับในวันนี้นะครับก็ขอความกรุณาสื่อมวลชนได้ประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้ครับ
มีแนวคิดไหมครับท่าน
ครับ
ครับในส่วนของพนักงานสอบสวนมีแนวคิดไหมว่าที่จะตัดจบกับผู้เสียหายในการเข้าแจ้งความและมีการสรุปสำนวนส่งอัยการได้เมื่อไหร่เพราะว่าไม่งั้นระยะเวลาในการฝากขังเนี่ยมันจะทำให้พนักงานสอบสวนทำงานไม่ทันตรงนี้คำถามก็คือมันจะตัดจบกับพนักงานกับผู้เสียหายได้วันไหน
ก็เป็นเป็นคำถามที่ดีนะครับในส่วนนี้เนี่ยในส่วนของการรับแจ้งเนี่ยเรายังได้มีมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในส่วนของระยะเวลาในการผัดฟ้องในโทษครับระยะเวลาในการฝากขังเนี่ยก็เป็นไปตามกรอบระยะเวลาของกฎหมายนะครับในส่วนนี้
กี่เกาะกี่กี่ฝากฮะ
เอ่อณตอนนี้สี่ฝากนะครับตอนนี้
สี่
ครับ
สี่ฝาก
ครับ
สี่ฝากก็เท่ากับสี่สิบแปดวัน
ครับ
พนักงานสอบสวนทำทันไหมเนี่ยในเมื่อถ้ายังปล่อยให้ผู้เสียหายมาแจ้งเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ย
ต้องต้องทันครับต้องทันครับ ครับผมแล้วก็ขึ้นอยู่กับถ้าหากว่าหลังจากนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับตรงนั้นก็อันนี้เป็นไปตามพยานหลักฐานนะครับในส่วนนี้ เราทำแบบตรงไปตรงมานะครับว่าด้วยพยานหลักฐานเป็นหลักนะครับในส่วนนี้
แล้วมันจะมีการตัดจบเมื่อไหร่กับการอาชีพผู้เสียหายเขาแจ้งความ
ตรงนี้พนักงานสอบสวนกำลังประเมินกันอยู่นะครับประเมินกันอยู่นะครับโดยเราดูในในพยานหลักฐานที่แสวงหามาด้วยนะครับรวมทั้งคำให้การของพยานบุคคลนะครับที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยคือต้องเรียนเน้นย้ำไปว่าณตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับท่านไม่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางเข้ามายังในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับสามารถเดินทางเข้าไปอย่างที่ได้เรียนไปแล้วข้างต้นนะครับว่าสามารถเดินทางเข้าไปยังจุดที่ท่านใกล้ที่สุดนะครับตรงนี้แล้วก็พนักงานสอบสวนตามทุกพื้นที่เนี่ยจะส่งคำให้การของท่านเนี่ยมารวบรวมที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในส่วนนี้ครับ
ลองขยายความให้ฟังหน่อยครับว่าในส่วนของการตัดจบผู้เสียหายเนี่ยมันจะตัดจบยังไงแล้วจะเริ่มต้นยังไงกับผู้เสียหายที่หลงเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้แจ้งความ
คือในส่วนนี้เราเราเอ่อเรามีการคัดแยกไว้แล้วในส่วนหนึ่งนะครับอย่างเช่นว่าคัดแยกประเภทของผู้เสียหายแม่ทีมต่างๆนะครับในส่วนนี้นะครับคือถ้าหากวันนั้นเนี่ยยังมีผู้เสียหายที่ตามมาเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้จะไม่กระทบกับรูปรูปคดีของเราและไม่กระทบกับพยานหลักฐานที่เรารวบรวมไว้นะครับในส่วนนี้ครับ
โอกาสที่จะตัดจบภายในเดือนนี้หรือว่าวันที่ยี่สิบเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงไหม
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับก็ขอฝากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยประชาสัมพันธ์นะครับในกรณีผู้เสียหายนะครับตอนนี้ก็รวบรวมพยานหลักฐานที่ท่านมีไม่ว่าเป็นหลักฐานของการโอนเงินนะครับพยานหลักฐานไม่ว่าข้อความแชทที่ท่านมีการติดต่อนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็ขอให้รีบดำเนินการในการมา แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนในส่วนนี้ครับครับผม
คือยังเปิดไปเรื่อยๆยังไม่มีการ
ครับตอนนี้เรายังเปิดอยู่นะครับก็ขอความกรุณาให้ให้ให้รีบดำเนินการแล้วกันนะครับในส่วนนี้
ภาพรวมตอนนี้มีคนเข้ามาแจ้งแบบแล้วเท่าไหร่ที่อยู่ในระบบ
ตอนตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายครับณตอนนี้นะครับครับผม
แต่แต่ดูเหมือนว่าทางตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยลักษณะใช้เล่ห์เหลี่ยมทาง เทคนิคกฎหมาย โดยเฉพาะในเรื่องของการที่อ้างว่าตัวเองยังต้องสอบสวนปากคำเพิ่มเติม มันจะทำให้พนักงานสอบสวนหลงกลล่าช้าที่จะส่งสำนวนไม่ทันนะ
ไม่นะครับเราเราทำไปตามพยานหลักฐานนะครับตอนนี้เนี่ยมีการเร่งเมื่อเช้าท่านผู้ช่วยอัครเดชเนี่ยก็เข้ามาประชุมด้วยตนเองนะครับเรามีการมีการจัดเจ้าหน้าที่ทั้งในเรื่องของการสืบทรัพย์นะครับในส่วนนี้แล้วก็ตามประเด็นที่ปรากฏตามสื่อสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคริปโตนะครับก็ได้มีการมอบหมายให้กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องของการทำคดีเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลและก็คริปโตในส่วนนี้เนี่ยให้เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือนะครับพนักงานสอบสวนด้วยในส่วนนี้นะครับ
แต่มันมีข่าวว่าผู้ต้องหาเนี่ยกำลังใช้วิชามารในการที่ให้ผู้เสียหายน่ะมาเป็นนอมินีและมาแจ้งความเป็นผู้เสียหายแทน เพื่อจะทำให้กรอบระยะเวลาในการส่งสำนวนไม่ทัน ตรงนี้พนักงานสอบสวนมีการป้องกันตรงมิตินี้ไหม
เราเรามีการคุยกันในประเด็นนี้นะครับแต่ว่า เรามีความเชื่อมั่นว่าเราทำได้ทันนะครับตรงนี้ครับผม
ประเด็นเรื่องขยายผลเรื่องคริปโตอะค่ะที่มอบให้บกทางด้านเศรษฐกิจค่ะ
ปอสครับ
อันนี้คือกระบวนการต้องเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็เราเราก็สืบทรัพย์เหมือนปกติแล้วก็พยายามหาทุกช่องทางนะครับคือการดำเนินการของปอสเนี่ยเขาก็เขามีวิธีการของเขาอยู่แล้วแต่ผมขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดนะครับตรงนี้แต่จะมีความชำนาญนะครับในการในการตรวจดูสินทรัพย์ทางดิจิทัลหรือว่าอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์หรือว่าที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ในส่วนนี้นะครับ
ทรัพย์สินที่ยึดมายังมีอย่างอื่นอีกไหมครับนอกจากยึดมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับที่ที่เหมือนสื่อมวลชนได้รับรับทราบไปเนี่ยก็มีรถจำนวนยี่สิบสี่คันนะครับเงินสด เจ็ดจุดห้า ล้านนะครับนาฬิกา ห้าสิบเอ็ด เรือนนะครับแล้วก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็สินค้าแบรนด์เนมอีกจำนวนมากนะครับรวมสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองร้อยสิบ ล้านบาทณตอนนี้ที่เราประเมินไว้นะครับ
ยังมีขยายผลทรัพย์สินอื่นอีกไหมครับ
เรายังทำต่อครับมีการตั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการสืบทรัพย์นะครับในส่วนนี้
จากการสืบสวนสอบสวนพบว่ามีการเคลื่อนย้ายไปก่อนหน้านี้ไหมฮะ
เอ่อบางส่วนมีตามที่เป็นข่าวนะครับแต่ว่าคนที่มีการยักย้ายถ่ายเทหรือว่าจำหน่ายจ่ายโอนเนี่ยก็อาจจะมีความผิดในเรื่องของการฟอกเงินได้ในส่วนนี้
ณตอนนี้สำนวนคดีเนี่ยยังเป็นพนักงานสอบสวนดำเนินการอยู่ มีโอกาสที่จะโยกย้ายไปให้ทาง ดี เอส ไอ ไหมฮะในเมื่อมันเข้าสู่ศาลแล้วต้องพิจารณากันยังไง
ถ้า ถ้าเข้าข่ายเราเราเราต้องมีหนังสือแจ้งครับแล้วก็ต้องต้องดำเนินการตามตามประกาศอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ครับ
แต่ดูเหมือนว่าณตอนนี้ลักษณะมันเหมือนทาง ดี เอส ไอ มาแย่งทำงาน ซึ่งยังไม่ได้รับมอบหมายทำคดีพิเศษ แต่ทำไม ดี เอส ไอ ถึงได้มาร่วมตรวจค้นตรงนี้มันได้รับมอบหมายมายังไงท่าน
ผมว่า ดี เอส ไอ คงมาช่วยในเรื่องของการสืบทรัพย์นะครับตรงนี้นะครับ
แล้วทรัพย์ของที่
คงมาช่วยแล้วจริงๆเรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ทาง ดี เอส ไอ ก็คงดำเนินการคู่ขนานแล้วก็ถ้าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ กรณีที่อย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียนไปแล้วว่าที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาแจ้งความเนี่ยนะครับร้องทุกข์กับเราเนี่ยมันมีในเรื่องของพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือที่เราเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ลูกโซ่เนี่ยนะครับตรงนี้มันตรงนี้ ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำเรียนไปที่วันที่ท่านมาสัมภาษณ์ที่นี่นะครับว่ามันเข้าข่ายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและก็การเสาะแสวงหาพยานหลักฐานของพนักงานสืบสวนสอบสวนที่เราดำเนินการอยู่นะครับในส่วน
แล้วใครจะเป็นคนพิจารณาหรือว่า ดี เอส ไอ ทำหรือว่าตำรวจจะทำ
ถ้าเข้าข่ายเรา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 จะต้องส่งมีหนังสือส่งไปนะครับในส่วนนี้
และณตอนนี้มีการแจ้งคดีไอ้ฟอกเงินหรือยังในส่วนของผู้ต้องหาทั้ง
ก็
สิบแปด ท่าน
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งนะครับยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานั้นนะครับเรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับแต่ตอนนี้ได้มีการได้มีการสืบทรัพย์นะครับแล้วก็นำทรัพย์สินมาตรวจสอบแล้วนะครับ
ใครจะเป็นคนแจ้งตำรวจหรือปปง
เอ่อก็คงเป็นตำรวจเนี่ยครับตำรวจทำงานร่วมกับปปงครับครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งแต่มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของข้อหานี้ไหมครับ
คือถ้าผิดก็ต้องแจ้งครับตามพยานหลักฐานครับ
ตอนนี้ติดขัดปัญหาอุปสรรคอะไรคะรวมถึงกลุ่มผู้เสียหายที่มาที่แบบเอกสารครบไม่ครบหรือยังขาดอะไรไหม
ก็วันนี้ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเนี่ยเราก็ได้มีการจัดเครื่องถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องการให้คำแนะนำนะครับแล้วก็มี คิว อาร์ Code สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของขั้นตอนการเตรียมเอกสารนะครับที่จะมาแจ้งความนะครับในส่วนนี้ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยวันนี้ก็ได้มีการกำชับนะครับแล้วก็ได้มีการประชุม conference กับ ทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับทุกสถานีนะครับในการในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้คิดว่าปัญหาอุปสรรคไม่มีนะครับเราก็พร้อมดูแล
ไปทางอัยการสูงสุดเพื่อขอให้ทาง ดี เอส ไอ เข้ามาช่วยเหลือทางคดีอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยเหลือในด้านไหน
เออเรามีการส่งหนังสือคือในด้านของผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านนะครับไม่ว่าเป็นทางอัยการเองนะครับเราก็มีหนังสือที่ออกไปในขอเป็นที่ปรึกษาในทางคดีเรานะครับไม่ว่าเป็นสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับในส่วนนี้แล้วก็สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับรวมทั้งอย.ด้วยนะครับแล้วก็แม้กระทั่งสรรพากรด้วยนะครับในส่วนนี้ก็เชิญผู้เชี่ยวชาญจากทุกสาขาอาชีพนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนนี้
ในอนาคต
ครับ
ในอนาคตนะคะมีการจะออก เป้าหมายในเรื่องของบุคคลอื่นหรือว่าที่สองอย่างเช่นพวกแม่ข่ายอะไร
ตรงนี้เป็นไปตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานนะครับก็อย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำเรียนไปก็คือหากพยานหลักฐานเนี่ยถึงใครเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีละเว้นนะครับในส่วนนี้
ล็อตสองก็จะมีไหมครับ ล็อตสองก็จะมี
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการการดำเนินการเกี่ยวกับรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการสืบทรัพย์ด้วยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ต้องเรียนว่าผลสำเร็จของการดำเนินการ ในสิบแปดรายที่ผ่านมาส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า ถึงแม้ว่าที่พี่น้องสื่อมวลชนจะบอกว่าเป็นการชิงมอบตัวก่อนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นคำพูดของสื่อมวลชนนะครับที่เราดำเนินการเนี่ยส่วนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เราสามารถ จับกุมได้ทุกรายเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราเราได้มีการดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาต่อเนื่องและที่สำคัญก็คือเราเก็บรักษาความลับเป็นอย่างดีนะครับในส่วนนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะมันมีกลุ่มที่เขาอยู่ฝั่งของ ของบริษัทเนี้ยก็มาแจ้งความ
ด้วยอย่างนี้เราได้รับเรื่องหรือว่าเราจะดำเนินการ
ก็เราก็ต้องดำเนินการทั้งหมดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาดูนะครับว่าพยานหลักฐานหรือคำให้การของเขาเนี่ยมันมีอะไรที่แอบแฝงไหมอย่างนี้นะครับเราเราเราประเมินทุกอย่างนะครับในส่วนนี้แล้วก็นำมาเชื่อมโยงกับพยานหลักฐานที่เราไปสอบแสวงหามาเองได้ด้วยนะครับในส่วนนี้
แม่ข่ายบางคนที่เขารับบทเหยื่อว่าเป็นผู้เสียหายด้วยอย่างนี้นะคะ
อันนี้อันนี้เคสลักษณะนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ละเลยนะครับเราก็มีการมาคัดแยกแล้วก็มีการนำมาประมวลอยู่แล้วแล้วก็เชื่อมโยงกับพยานหลักฐานที่ที่เรามีมีด้วยแล้วก็พยานบุคคลอื่นนะครับในส่วนนี้
ท่านครับนักการเมืองที่มีการเชื่อมโยงว่ามีคนเรียกเรียกรับตรงนี้เรามีการดำเนินการยังไงไหมครับณขณะ
อันนี้อันนี้ขอให้เรียนถามทางท่านจรูญเกียรตินะครับที่แยกไปอีกส่วนหนึ่งในการตรวจสอบนะครับ
ท่านครับกรณีแยกตัวการดำเนินคดีของผู้ต้องหากับคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือใครก็แล้วแต่ที่เข้าข่ายการบังคับคดีนะครับตอนนี้ได้มีการดำเนินการแยก
ก็เราดำเนินการตอนนี้เราดำเนินการอยู่นะครับในส่วนนี้แล้วก็มีกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยก็เข้ามารวบรวมหลักฐานช่วยเราด้วยนะครับในส่วนนี้ครับ
แปลว่าจะมีโมเมนต์ใน
ยังยังครับตอนนี้ก็คือหมายความว่าเราผมกำลังเรียนว่าทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยกำลังดำเนินการดูในแง่ของข้อเท็จจริงแล้วก็พยานหลักฐานทั้งหมดอย่างอย่างอย่างรอบด้านแล้วก็ทุกมิตินะครับแล้วก็เป็นไปโดยครบถ้วนในส่วนนี้นะครับ
กรณีที่โซเชียลเปิดเรื่องของพระสงฆ์องค์พระเจ้าที่เข้าไปเกี่ยวครับจะมีการตรวจสอบในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตอนนี้ตอนนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นชุดของทางทางผมไม่แน่ใจว่าชุดเดียวกับทางนักการเมืองหรือเปล่านะครับในส่วนนี้นะครับแต่ว่าเราเราดำเนินการในทุกมิติอยู่แล้วในส่วนนี้โดยเฉพาะพยานหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องที่ประชาชนให้เบาะแสข้อมูลมานะ
จำจำเป็นจะต้องไปดูไอ้ข้อมูลอื่นไหมในเมื่อความผิดมันชัดแจ้งต่อกรณีที่พระสงฆ์เนี่ยมีการไลฟ์สดเชิญเชิญชวนประชาชนเนี่ยมันเป็นความผิดชัดแจ้งในการหลอกลวงประชาชนไหม
ก็เดี๋ยวตรงนี้คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเขาคงต้องดูนะครับตรงนี้ผมผมขออนุญาตว่าไม่ก้าวล่วงในในในความในดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับ
มันไม่เกี่ยวกับพระหรือฆราวาสแต่มันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนี่ยในเมื่อมันผิดกฎหมายหรือว่ามันหมิ่นเหม่กฎหมายเนี่ยตำรวจในฐานะเป็นคนกลางจะต้องมีการเชิญมาไหมให้ข้อมูล
คือถ้าถ้าถ้ามีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับแล้วก็พิจารณาแล้วเนี่ยแล้วเป็นความผิดเนี่ยเราก็ดำเนินการอย่างไม่ละเว้นนะครับตรงนี้ต้องต้องขออนุญาตเรียนกลางๆอย่างนี้ก่อนนะครับในส่วนนี้
แสดงว่าโอกาสมีการเชิญก็เป็นไปได้สูงเนื่องจากมีคนมาแจ้งความเมื่อกี้นี้
ผมผมยังไม่เห็นหลักฐานตรงนั้นรวมทั้งยังไม่เห็นคลิปตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคือทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะต้องไปตรวจสอบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวความคืบหน้าจะนำเรียนให้ทราบนะครับในส่วนนี้
ถ้าถ้าจำเป็นต้องเรียกมีความกังวลไหมครับเพราะเหมือนว่าจะซ้ายที่สุด
ก็เราก็จะทำแบบตรงไปตรงมานะครับในส่วนนี้นะครับ
แล้วคนอื่นนะฮะอย่างดาราที่ก่อนหน้านี้เคยมีการ ประชาสัมพันธ์การโฆษณาด้วยเนี่ยณตอนนี้จะต้องมีการเชิญมาให้ปากคำเพิ่มเติมไหม
คืออย่างที่เรียนไปนะครับว่าถ้าข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานนะครับ ปรากฏว่าเป็นความผิดนะครับในส่วนนี้เราก็ทำโดยแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีละเว้นนะครับก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับในส่วนนี้
ทั้งดารา ที่ที่มี
ทุกคนครับผมเรียนว่าทุกคนนะครับทุกคน
มีชื่อ ก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนมีข้อมูลไหมว่ามีหน่วยงานรัฐบางหน่วยเข้าไปตรวจสอบดิไอคอนแล้วได้ข้อมูลนู่นนี่นั่นเนี่ยข้อมูลตรงนี้เอามาให้พนักงานชุดสืบสวนเรื่องนี้ป่ะท่าน
เอ่อเข้าใจว่าเป็นของท่านจรูญเกียรตินะครับที่ส่งข้อมูลไปนะครับร่วมกับทางทางที่เป็นเอ่อว่าว่าจะมีข้อมูลของบุคคลบุคคลทางฝ่ายการเมืองอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นตามคลิปเสียงตรงนั้นเอ่อขอผมขออนุญาตว่าในส่วนนี้ท่านจรูญเกียรติจะเป็นคนให้ข้อมูลนะครับนะครับขอบพระคุณครับ
ในการเรียกรับแยกเป็นส่วน
ครับก็เดี๋ยวไปตรวจสอบเพราะว่าจะมีความชัดเจนในตรงนั้นแล้วก็
ไม่กรณีที่มันมีหน่วยงานบางหน่วยงานในอดีตเนี่ยเคยเข้าไปตรวจค้นบริษัทดิไอคอนข้อมูลดังกล่าวเนี่ยอ่ามันจะต้องเอามาให้พนักงานสอบสวนชุดนี้ขยายผลไหมว่าผลการตรวจค้นเมื่อครั้งอดีตเป็นไง
ก็เราเราทำควบคู่ไปด้วยอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ว่าผลการดำเนินการเป็นอย่างไรในส่วนนี้นะครับคือเราอาจจะมีมีหนังสือสอบถามไปว่าสิ่งที่เขาไปตรวจค้นมาเนี่ยเป็นพยานหลักฐานที่สามารถใช้ในคดีนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตว่าไปตรวจสอบนะครับ
ตอนนี้ไม่ทราบใช่ไหมว่าผลการตรวจค้นเป็นไง
เอ่อ ยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบเพราะว่ายังไม่มีใครส่งข้อมูลให้เรานะครับ
แต่มีการ แต่มีการตรวจค้นใช่ไหม
เอ่อตรงนี้ผมผมเรียนจริงๆว่าไม่ทราบนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นข้อมูลว่าหน่วยไหนไปตรวจสอบนะครับแล้วไปตรวจสอบเมื่อไหร่ที่ใดบ้างนะครับแต่ถ้ามีเนี่ยเราก็จะจะมีหนังสือสอบถามแล้วก็จะสอบถามว่าสิ่งที่ได้จากการตรวจค้นครั้งนั้นเนี่ยเป็นพยานหลักฐานที่สามารถนำมาใช้ได้หรือไม่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับผม
ท่านคะท่านคะ ท่านคะ บอสบอสทั้งหลายที่เข้าไปในเรือนจำเนี่ยค่ะเรามีการตรวจร่างกายแล้วใช่ไหมคะ สุขภาพดีทุกท่านใช่ไหมคะ
ท่านครับ นะครับ ไม่เป็นไร สุขภาพดีทุกท่านนะครับสุขภาพดีทุกท่าน
อ๋อสุขภาพดีแล้ว
ก็ก็จะมี
ค่ะมีบางคนที่อะไรนะคะ
อ๋อมีบางคนที่เขาร้องขอว่าเสื้อกันหนาวหรืออะไรบ้างตรงนั้นนะครับตรงนั้นครับนะครับเพราะว่าถูกควบคุมที่นี่ก็เย็นนะครับครับผมครับ
อย่างตัวภรรยาคุณกันนี่เราจะมีเชิญมาไหมคะ
ค่ะ
นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมนำเรียนให้ทราบนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ไม่ทัน
โอเค ไปไม่ทัน คุยกับเราเลย
ไปนะ